สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พรการุญเฝ้าไข้ อุดรธานี พอดแคสต์ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิด และให้ข้อมูลดีๆสำหรับทุกท่านที่กำลังดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่บ้านครับ ผมวิน ยินดีรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สุดา อาจารย์พยาบาลผู้มากประสบการณ์ จากพรการุญเฝ้าไข้ อุดรธานี ที่จะมาให้ความรู้กับเราครับ สวัสดีครับอาจารย์สุดา
สวัสดีค่ะ คุณวิน และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแบ่งปันความรู้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสำคัญมากๆเลยครับอาจารย์ นั่นคือการเตรียมตัวเมื่อต้องดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน เพราะผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ก็คงอยากดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลยค่ะคุณวิน การเตรียมพร้อมที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะจะช่วยให้การดูแลเป็นไปอย่างราบรื่น และสร้างความสุขให้กับทั้งผู้ดูแลและผู้สูงอายุค่ะ
งั้นเรามาเริ่มต้นที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับอาจารย์ คือการประเมินความต้องการของผู้สูงอายุเบื้องต้น เราควรประเมินอะไรบ้างครับอาจารย์
ขั้นตอนแรกนี้สำคัญมากๆค่ะคุณวิน เราต้องรู้จักและเข้าใจความต้องการของผู้สูงอายุที่เราจะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ สิ่งแรกคือเรื่องสุขภาพค่ะ ท่านผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองเสื่อมค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เราต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับโรคและอาการของท่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องรู้ว่าอาการเป็นอย่างไร จำเป็นต้องทานยาตรงเวลาแค่ไหน หรือเคยมีประวัติการหกล้ม หรือภาวะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือไม่ การมีข้อมูลสุขภาพที่ครบถ้วน จะช่วยให้เราวางแผนการดูแลได้อย่างเหมาะสม และรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันท่วงทีค่ะ ถัดมาคือเรื่องความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองค่ะ ท่านสามารถทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนคะ เช่น การอาบน้ำ การแต่งตัว การทานอาหาร หรือการเข้าห้องน้ำ
นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ ว่าท่านพึ่งพาเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะได้ทราบถึงระดับการพึ่งพิงผู้อื่น และสามารถจัดหาความช่วยเหลือที่เหมาะสมได้ เช่น ท่านเดินได้เอง หรือต้องใช้รถเข็น และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องของจิตใจค่ะ ท่านชอบทำกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เช่น ดูทีวี อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำสวน
เรื่องอารมณ์ก็สำคัญนะครับ บางทีผู้สูงอายุอาจจะรู้สึกเหงาหรือซึมเศร้าได้ง่าย
ใช่ค่ะ การดูแลจิตใจเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม การพูดคุย ให้กำลังใจ และการหากิจกรรมที่ท่านชื่นชอบ จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เมื่อเราประเมินความต้องการของท่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปรับสภาพแวดล้อมในบ้านให้ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับอาจารย์ เพราะอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณวิน โดยเฉพาะเรื่องการหกล้ม เป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากๆเลยค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรที่เราปรับได้บ้างนะคะ อันดับแรกคือจัดให้โล่งค่ะ เคลียร์เข้าของที่ไม่จำเป็นออกจากทางเดิน ไม่ให้มีสิ่งกีดขวางที่อาจทำให้สะดุดล้ม
แสดงว่าต้องเก็บทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ และต้องมีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน หรือบริเวณทางเดินไปห้องน้ำ และต้องมั่นใจว่าพื้นไม่ลื่นนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้พรมที่ลื่น หรือปูแผ่นกันลื่นในบริเวณที่เสี่ยง เช่น ห้องน้ำ ห้องครัว และถ้าเป็นไปได้ ควรติดตั้งราวจับบริเวณทางเดิน บันได และในห้องน้ำเพื่อช่วยพยุงตัวค่ะ ห้องน้ำนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะคุณวิน เพราะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด ควรปูพื้นกันลื่น มีราวจับทั้งในบริเวณอาบน้ำและข้างสุขภัณฑ์ และแนะนำให้มีเก้าอี้นั่งอาบน้ำด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและลดภาระในการยืนนานๆค่ะ
แล้วเรื่องสุขภัณฑ์ล่ะครับอาจารย์
ถ้าเป็นไปได้ควรใช้สุขภัณฑ์แบบนั่งโถชักโครก ที่มีระดับความสูงพอดี และมีราวจับด้านข้างค่ะ ในห้องนอนนะคะ ควรเลือกเตียงนอนที่มีความสูงพอดีกับการขึ้นลงของผู้สูงอายุ อาจมีราวกั้นเตียงเสริม เพื่อป้องกันการตกจากเตียง
แล้วพวกไฟหรืออุปกรณ์ฉุกเฉินล่ะครับ
ควรมีไฟหัวเตียงส่องสว่างที่เข้าถึงง่ายค่ะ และถ้าทำได้แนะนำให้ติดตั้งปุ่มฉุกเฉิน หรือมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถกดโทรออกหาผู้ดูแลได้อย่างรวดเร็วค่ะ
มาถึงส่วนสุดท้ายครับอาจารย์ อุปกรณ์จำเป็นสำหรับการดูแลผู้สูงอายุ การมีอุปกรณ์ที่เหมาะสม จะช่วยให้การดูแลมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดภาระของผู้ดูแลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณวิน การมีอุปกรณ์ที่ถูกต้องจะช่วยอำนวยความสะดวกได้มากเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ยังพอเดินได้ แต่ต้องการตัวช่วยพยุง อาจจะใช้ไม้เท้าหรือ walker ค่ะ หรือถ้าท่านเดินไม่ได้เอง หรือต้องใช้ในระยะทางไกลๆ ก็ควรมีรถเข็นวีลแชร์ค่ะ อันนี้สำคัญสำหรับผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะ หรืออุจจาระไม่ได้ คือผ้าอ้อมผู้ใหญ่หรือแผ่นรองซับค่ะ รวมถึงอุปกรณ์อาบน้ำ เช่น เก้าอี้นั่งอาบน้ำ แผ่นกันลื่น สบู่ แชมพูที่อ่อนโยน และอุปกรณ์ทำความสะอาดช่องปาก เช่น แปรงสีฟันสำหรับผู้สูงอายุ น้ำยาบ้วนปาก
พวกเครื่องวัดต่างๆ ก็จำเป็นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ เพื่อการติดตามสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เราควรมีเครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และประหลอดวัดไข้ค่ะ และถ้าผู้สูงอายุติดเตียง หรือต้องนอนพักฟื้นเป็นเวลานาน อาจพิจารณาใช้เตียงผู้ป่วย และเบาะลมกันแผลกดทับ เพื่อป้องกันและบรรเทาแผลกดทับค่ะ และก็อาจจะมีกระโถนโถปัสสาวะเคลื่อนที่สำหรับอำนวยความสะดวกในการขับถ่ายด้วยค่ะ
โอ้โห ข้อมูลแน่นมากๆเลยครับอาจารย์สุดา วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงได้ประโยชน์และแนวทางในการเตรียมตัวดูแลผู้สูงอายุที่บ้านไปไม่น้อยเลยนะครับ
ยินดีค่ะคุณวิน จำไว้ว่าความรัก ความเข้าใจ และการเตรียมพร้อมที่ดี คือหัวใจสำคัญของการดูแลค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม พาการุณเฝ้าไข้ อุดรธานี ยินดีให้คำปรึกษาเสมอนะคะ
ครับอาจารย์สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุดามากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราในวันนี้
ด้วยความยินดีค่ะ
และในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับการดูแลสุขอนามัยและความสะอาดของผู้สูงอายุอย่างถูกวิธีอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมวินและอาจารย์สุดาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ